วันนี้เราจะพาทุกคนไปบุกงาน MWA Open House 2025 ของการประปานครหลวงกันค่ะ งานนี้อบอุ่นมากเวอร์ น้องๆนิสิตนักศึกษาบัณฑิตจบใหม่มากันเพียบ ไปดูซิว่ามีใครมาจากไหน และคาดหวังอะไรจากงานกันบ้าง
มาจากคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ก็หนูก็คิดว่าหนูจะได้เห็นภาพงานในอนาคตของหนูมากขึ้น แล้วก็ได้ความรู้จากพี่ๆ แล้วก็เอาไปใช้เป็นแนวทางในการทำงานต่อไปค่ะ
พวกเรามาจากคณะวิศวกรรมทรัพยากรน้ำมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ก็อยากได้ความรู้เกี่ยวกับพวกวิศวะแล้วก็การฝึกงานที่นี่ค่ะ ก็อยากมาทำงานที่นี่ค่ะ ก็เลยอยากมาฝึกงานก่อน
สวัสดีครับ ก็สาขาไฟฟ้าสื่อสารและอิเล็กทรอนิกส์ครับ
อ๋อตอนนี้ก็ จะมาดูครับว่าพี่ๆเขาทำงานเกี่ยวกับข้องกับอะไรบ้างครับ และ ปีนี้ผมจบแล้วแล้วผมมีโอกาสที่จะได้มาร่วมงานหรือเปล่าครับ
โอ้โห มาจากหลายที่กันเลย บรรยากาศคือคึกคักมาก เริ่มจากโซนนิทรรศการสุดว้าว นี่เลย ผลงานนวัตกรรมล้ำๆ คลินิกน้ำสะอาดจากนักวิทยาศาสตร์กปน และสภาธรรมาภิบาล แถมยังมีพี่ๆพนักงานตัวจริงมาแนะนำตำแหน่งงานแบบจัดเต็ม ส่วนด้านในงาน เริ่มต้นจากพี่ม่วง หรือท่านผู้ว่าการของเรา มาต้อนรับน้องๆอย่างเป็นกันเองสุดๆ แถมยังชวนทุกคนมาเป็นครอบครัวเดียวกับกปนด้วยนะ ต่อด้วยเวที Open Talk พี่ๆพนักงานตัวจริงมาเล่าประสบการณ์ตรง แชร์ความประทับใจและเส้นทางอาชีพแบบไม่มีกั๊ก ส่วนอีกหนึ่งไฮไลท์ที่น้องๆตั้งใจฟังกันสุดๆ ทีม HR จัดเต็ม เจาะลึกเส้นทางอาชีพ บอกหมดเปลือกเรื่องสวัสดิการและโอกาสเติบโตที่กปน อือหือ คุ้มมาก ไปฟังความรู้สึกของน้องๆ และผู้ปกครองที่มาร่วมงานกันเลย ว่าเป็นยังไงกันบ้าง
สวัสดีค่ะ ชื่อโบชมพูค่ะ อยู่คณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมค่ะ มาจากมหาลัยจุฬาลงกรณ์ค่ะ ก็ความรู้สึกหลังจากที่ได้มาคือจริงๆ หนูสนใจเรื่องเกี่ยวกับน้ำอยู่แล้วค่ะ หลังจากที่ได้มางาน Open House ก็คือได้มาที่การประปานครหลวง แล้วก็ได้มาเห็นบรรยากาศได้มาเห็นพี่ๆ ก็คือพี่ๆ ทุกคนก็ใจดีมากให้คำแนะนำที่ดีมากค่ะ แล้วก็รู้สึกอยากทำงานที่การประปานครหลวงค่ะ
พวกผมมาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาโยธาทรัพยากรน้ำจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
วิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
พี่ๆทางกปนนี่เป็นกันเองมากเลยครับแล้วก็ให้ข้อมูลเยอะมากเลยครับ ทำให้รู้สึกว่าอนาคตเราสามารถฝากไว้กับที่นี่ได้เลยครับ
ได้รับความรู้มากขึ้นเกี่ยวกับในหน่วยงานกปนนะครับ ไม่ว่าจะ งานที่จะต้องทำหรือว่าพวกสวัสดิการนะครับ รู้สึกว่าได้ความรู้ในส่วนนี้เพิ่มมากขึ้นครับ จากที่แบบหาอ่านจากภายนอกครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ชื่อเนยนะคะ มาจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ จากคณะวิทยาศาสตร์ภาควิชาเคมีสาขาเคมีอุตสาหกรรมนะคะ ตอนนี้ก็ชั้นปีที่ 4 แล้วค่ะ ก็จากงานวันนี้นะคะ ก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ได้อะไรหลาย ๆ อย่างจากพี่ๆทุกคนมากค่ะ ก็ได้รู้จักรุ่นพี่ที่มาจากภาควิชาเดียวกันสายงานเดียวกันอย่างนี้ แล้วก็ได้รู้จักได้พูดคุยก็รู้สึกอยากทำงาน อยากเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ค่ะ แล้วก็เห็นเรื่องสวัสดิการหรือว่าหลาย ๆ อย่าง ชีวิตในการทำงานสังคมอะไรอย่างนี้รู้สึกชื่นชอบมาก
สำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจอยากเป็นครอบครัวเดียวกับกปน บอกเลยว่าเตรียมตัวให้พร้อม โอกาสดีๆกำลังจะมาเร็วๆนี้ พี่ๆกปนรอเจอน้องๆ อยู่นะ